tinyPan
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมา REVIEW ชั้นเก็บสกุชชี่ของเรานะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ เราอยากบอกทุกคนว่าตอนที่เราถ่ายเนี่ยแสงไม่มีนะคะ แล้วก็เราใช้แสงไฟอย่างอื่นช่วยนะคะ มันก็เลยอาจจะมีเงานะคะ แล้วก็ไม่ชัดบ้างนะคะ ก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนที่ทุกคนจะคอมเมนต์ถามนะคะ ห้องที่เราเก็บสกุชชี่เนี่ยคือมันเป็นห้องแต่ว่าแบบเราเอาไว้แพ็คของเวลาเราขายของอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ มันก็อาจจะค่อนข้างรก เราเลยตัดสินใจว่าเราจะถ่ายแค่มุมเก็บสกุชชี่อย่างเดียวนะคะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก็นี่จะเป็นที่เก็บสกุชชี่ของเรานะคะ นี่เลยนะคะ ก็เออเราใส่ไว้ในเกะนะคะ เกะทั้งหมดก็จะมีห้าชั้นด้วยกันนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันทีละอันเลยนะคะ เริ่มจากส่วนนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้านะคะ เราเอาไว้ใส่ขนมปังที่มันใหญ่ๆนะคะ อันนี้จะเป็นของ iBloom นะ แล้วก็มี English Bread อีกอันนึง ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีครัวซองพูนิมารุนะคะ มีชิ้นนี้ มีกาแฟ แล้วก็มีคอเน็ตนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บคาเฟ่ดีเอ็นนะคะของเรา นี่ ก็ตามที่เราเคย REVIW ไปนะคะ ก็จะอาจจะเคยเห็นเห็นกันบ้างแล้วนะ มีบางชิ้นหายไปนะคะ เพราะว่าเราเตรียมทำวิดีโอนะ ก็ถ้าใครอยากรู้อย่าลืมติดตามนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเริ่มจากเกะชั้นแรกกันเลยนะคะ ก็นี่ดึงออกมาจะมีพวกนี้เลยนะคะ จะเป็นเอ่อสกุชชี่ของ iBloom นะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในเกียร์ชั้นแรกนะคะ เราพยายามจับมันเป็นพวกๆนะคะ เวลาเราหาเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องหาแบบหลายๆที่อะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะคะเกียร์ iBloom ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เราอาจจะไม่ได้รื้อให้ดูหมดนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มันอยู่ด้านใต้เยอะด้วยต่อไปนะคะ ชั้นที่สองก็ชั้นแรกมันเก็บไม่พอนะคะ เราก็เลยใส่มาในชั้นที่สองด้วย ก็จะมีผสมกับของภูนี้ของชวาอะไรอย่างงี้บ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกโอยาม่าโตเกียวนะคะ ก็จะมีขนมปังนะคะ รุ่นเก่าๆที่เราสะสมมานานแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะมีก้อนทอง ตรงนี้นะคะก็จะมีวัฟเฟิลนะคะสามสี แล้วก็เมลอนบันอีกสามสีนะคะ นี่ก็จะเป็นโดนัทภูนิมารุนะคะสองสีตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกเค้กโรลนะคะของโอยาม่าก็ค่อนข้าง rare แล้วนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นคนมี อันเล็กก็มีนะคะนี่ แล้วก็มี bun นะคะ milk bun มีหมีไอบลูมนะคะ มีพวกไทยากินะคะ รุ่นเก่าๆ แล้วก็มีพีชสีสี อันนี้ก็จะเป็นเซต mini bun นะคะของ iBloom ตรงนี้จะเป็นขวดนม iBloom นะคะ แล้วก็มีเค้กคัพเค้กสตอนะคะ นี่สามสี ต่อไปอันนี้จะเป็นชั้นที่สามนะคะ ก็จะมีของแบรนด์แบบผสมผสมกันไปนะคะ ก็อันนี้จะเป็น Cutie Creative นะคะ มีแพนเค้กฟูนิยักษ์นะคะสองอัน แล้วก็มี Bread Dough Loaf นะคะ อยู่ข้างในสุด แล้วก็เรียงออกมานะคะ ก็จะเป็น Soft Loaf Bread นะคะของ Cutie ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกปอมปอมนะคะ ที่เราเคย REVIEW ไป มีคูมะ อันนี้ก็จะมีขนมปังชวานะคะ ที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้สี่อัน แล้วก็ J-Dream นะคะ รุ่นเก่าสองสี ก็มีอันมินิด้วยนะคะ นี่ชั้นนี้นะคะก็จะเป็นชั้นที่สี่นะคะ ก็ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ของจุกจิกเยอะมากนะคะ มันจะเป็นพวกซันริโอผสมแซมมี่ผสมแบบทุกอย่างนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคิตตี้นะคะ ก็เราจะมาเริ่มจากมุมนี้กันก่อนนะคะ ก็สี่อันนี้นะคะจะเป็นปี สองพันสิบเก้า หมดเลยนะคะ อันที่หายากสุดนะคะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าเป็นสีหายากนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกคิตตี้เซนเบ้นะคะ ทั้งหมดจะมีสี่แบบด้วยกันนะคะ แล้วก็มีครบนะคะ นี่ ก็ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมีพวกเค้กโรลนะคะ โดนัทปี สองพันสิบห้า นะคะ ที่มันเป็นของเมืองจีนนะคะ ที่ผลิตออกมาแบบหลายแบบนะคะ แล้วก็มีแบบซ้ำๆบ้างนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็นมินิคิตตี้โดนัทนะคะ หายาก ดูจากตรงสติกเกอร์นะคะ มันเหลืองแล้วนะคะ เพราะว่าแบบมันค่อนข้างเก่านะคะ ช็อกโกแลตหักได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคิตตี้ในชุดสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะค่อนข้างหายากนะคะ แล้วก็ด้านใต้นี้นะคะ ก็จะเป็นโดนัทคิตตี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ทั้งแถบตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นี่ตรงนี้นะคะ ก็เราสะสมมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ ก็เลยเก็บพวกของ rare ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกมินิเจดรีมขนมปังนะคะ มีบอนบอนริบบอนนะคะ หายากมากๆ ประมาณนี้นะคะ เราให้ดูหมดไม่ไหวนะคะ เพราะว่าแบบมันเยอะมากจริงๆนะคะ เราไม่อยากรื้อออกมา แล้วก็มาถึงชั้นสุดท้ายกันนะคะ ก็นี่ อันนี้เราว่าจุกจิกมากกว่าเดิมอีกนะคะ แต่ว่าแค่มันไม่แบบมันไม่เยอะมากนะคะ ตัวนี้นะคะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราคิดว่ามันน่าจะเป็นการ์ตูนนะคะ ตรงแท็กมันเขียนว่า South Park นะคะ อันนี้นะคะเรามีเซตเอ่อมาการองรุ่นเก่านะคะ แล้วก็มีพวกแบบอะไรแรนดอมเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเค้กโรลคาเฟ่ดีเอ็นรุ่นเก่านะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสกูชี่เอ่อบาฟนะคะ นี่ ก็เราไม่รู้ว่ามีใครจำได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่ารุ่นเนี้ยนานนานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแล้วก็อย่างที่บอกนะคะ เราเก็บมานานเหมือนกันมีอะไรออกมาแล้วก็ซื้อหมดนะคะ นี่ Honey Toast Kitty นะคะ ก็ น่ารักมากนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างแข็งนะคะ Bear School Cupcake นะคะ น่ารักมาก แต่มันยังไม่จบนะคะ มันยังมีมุมนี้ต่อนะคะ เป็นกล่อง Tesco นะคะ กล่องค่อนข้างใหญ่เลยนะ นี่นะคะ เปิดมาก็จะเป็นแบบพวก Squishy Random นะคะ เราไม่มีที่เก็บเราก็เลยเอามาใส่ไว้ตรงนี้นะ ก็ตรงนี้จะเป็นพวกเค้กฮายารุนะคะ สามสี Apple Cutie Jumbo นะคะ นี่ ชิ้นใหญ่ Toast ชวานะคะ พวกแคปซูล J-Dream นะคะ ล่าสุด แล้วก็ส่วนอะไรที่อยู่ด้านล่างนะคะ เราคงไม่ได้รื้อออกมานะคะ เพราะว่าคือรื้อทีหนึ่งนี่ต้องเทออกมาจัดใหม่หมดเลยนะคะ ก็เราจะให้ดูด้านนอกนะคะ ก็จะมีพาชาวนะคะ อันนี้รุ่นเก่านะคะ ไม่ใช่ที่ขายตามเว็บจีนนะคะ แล้วก็ เอ่อซาลาเปาคิวตี้ แล้วก็มีของ J-Dream ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็น Mother Garden นะคะ เราเรียงเป็นแถวยาว นี่นะคะมันเยอะมากจริงๆอะ เราคิดว่าเราจะเริ่มขายบางส่วนนะคะ ถ้าใครเห็นอะไรในวิดีโอนี้ที่ชอบนะคะ ก็ เอ่อลองทักมาถามเราได้นะคะ นี่นะคะ
จบแล้วนะคะสำหรับการ REVIEW ที่เก็บสกุชชี่ของเรานะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เรานะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยมาดูวิดีโอเราแล้วก็มา subscribe นะคะ ก็ใกล้จะครบ หมื่น คนแล้วนะคะ เราก็ดีใจมากๆนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย